สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมเชฟแทนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูห้องบ่มแฮม และก็เป็นห้องที่ผมเตรียมเนื้อสำหรับ dry age ด้วยนะครับนี่ด้านหลังนี้เลย นะครับอันนี้ก็จะควบคุมความเย็นด้วยระบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็ควบคุมความชื้นด้วยเหมือนกันนะครับ ตามมาเลยฮะ ว้าวนี่ อันนี้ก็คือ ห้องจะบอกว่าเป็นห้องทำงานของผมก็ได้เนาะ ก็เป็นห้องที่ผมใช้สำหรับบ่มแฮมบ่ม cold cut ทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วก็เป็นห้องสำหรับบ่มอุณหภูมิ สำหรับเอาไปเข้าตู้ไดเอทต่ออีกทีนึงก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกซาลามี่นะครับ พวกนี้ที่เราจะทำไว้นะครับมีเปปเปอโรนี่ซาลามี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น pancetta นะครับ coppa มีเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ พวกนี้ก็เป็น house salami นะครับ พวกนี้เป็น culatello นี่เลยเห็นไหม มันก็จะแห้งๆเลยละเริ่มขึ้นราละ พวกราพวกนี้ก็เป็นพวกราตระกูล white mold นะ เป็นราตระกูลเพนิซิเลียมที่ไว้ทำยาปฏิชีวนะเพนิซิลินนั่นเองนะครับ ถ้าราพวกนี้ขึ้นมาตามธรรมชาติแล้วเนี่ย เราก็ทำให้เราเนี่ยสบายใจได้เปราะหนึ่งแล้วว่าเนื้อเราอ่ะน่าจะปลอดภัยเพราะว่าเวลาราขาวขึ้นนะครับ พวกแบคทีเรียมันก็จะไม่มานะฮะ นี่ครับเพราะว่าวันวันหนึ่งผมก็จะเดินเข้ามาตรวจ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวมันจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆอันนี้จะเป็นตัวส่วนของพาสมานะครับ จะเป็นเนื้อวัวนั่นเองนะครับ เราก็จะแยกฝั่งนะครับ เนื้อวัวเนื้อหมูอะไรอย่างนี้ก็แยกกันไป เนื้อไดเอทที่เราเตรียมไว้นะครับ ก่อนที่ เราจะเอาไปเข้าห้อง ไปเข้าตู้ไดเอทอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับของเรา เราจะไดเอท2อุณหภูมินั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยเนี่ยพามาดู นะครับ อันนี้แล้วก็ทางนี้เลย นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกโปรชุตโต้นะครับหรือที่เรียกว่า Parma ham อะไรอย่างนี้นะอันนี้พวกนี้ก็จะบ่มไปใช้เวลาบ่มประมาณปีนึงเลยทีเดียวอันเนี้ย พวกเนี้ยกว่าจะได้กินก็คือ ปีหน้าแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็กำลังทำผลิตขึ้นมาเป็น product ใหม่ ที่เราจะทำขึ้นมานะครับ เพื่อขายในปีหน้านั่นเองนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นพวกหลับหยุกนะครับ เป็น cured meat แบบจีนนั่นเอง เป็นหมูที่เอาไปบ่มกับพวกเครื่องเทศ ที่คนจีนนิยมเอาไป ต้มทำซุปทำอะไรอย่างนี้อันนี้ก็เป็นตัวที่เราทำเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ส่วนนี้เป็น double aged นะครับ จะเป็นสูตรของเราเองครับ ก็จะบ่มไว้ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ คืออันเนี้ยห้องนี้เราก็เพิ่งสร้างเสร็จได้ประมาณสักเดือน2เดือนแหละ ของก็เลยยังไม่ค่อยเยอะ คิดว่าเดี๋ยวสิ้นปีเนี้ยของจะเต็มไปหมดเลยไว้เดี๋ยวสิ้นปีผมพามาดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับว่าพวก cold cut ตรงนี้ของผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เรื่องเนื้อ dry age อะไรจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยผมก็กำลังจะมีทำร้านเพิ่มด้วยนะครับคือเราจะมีเปิดร้านชาบูนะครับที่แกรนด์ไฮแอทเอราวัณราชประสงค์นะครับ เราก็จะใช้ในร้านเราจะใช้เนื้อพรีเมียมหมดเลยครับเป็น prime cut ก็คือเป็น ribeye นั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวประมาณเดือนตุลานะครับผมก็จะมีช่วงตุลาพฤศจิกาเนี่ยผมก็จะมีเปิดร้าน 35 Dry Aged Beef นะครับแต่เป็น 35 Fire Grill อีกที่หนึ่งอยู่ที่สุขุมวิทซอย1นะครับตรงแถวแถวโรงแรมแอดลิบนะครับอันนั้นเนี่ยเราก็จะเอา cold cut ที่เราบ่มตรงนี้เนี่ยไปอยู่ที่ร้านโน้นทั้งหมดเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าปีนี้เรามีทำอะไรเพิ่มเติมมีขยับขยายอะไรมีเปิดร้านอะไรเพิ่มยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ยลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรืออยากให้พาไปทัวร์ร้านไหนอะไรยังไงบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราอาจจะพาคุณไปดูร้านชาบูนาชิก็ได้ ขอบคุณนะครับ